ครับการระดมพลครั้งใหญ่ของกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในประเทศในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับก็คือเสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็เป็นเป็นยุทธศาสตร์หลักเพื่อให้มีการเฝ้าระวังกับอำนาจนอกระบบครับที่มีความพยายามที่จะเข้ามาแทรกแซงโดยมีกลุ่มของม็อบประชาธิปัตย์เป็นผู้ชี้นำติดตามได้รายงานครับ
ใกล้ถึงจุดแตกหักเต็มทีสำหรับการต่อสู้การเมืองของสองระบบที่แบ่งแยกชัดเจนในตอนนี้ นั่นคือการต่อสู้ระหว่างระบอบประชาธิปไตยของคนเสื้อแดงที่นำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช กับระบอบอมาตยาธิปไตยของม็อบประชาธิปัตย์ที่นำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏ สุดสัปดาห์นี้จึงเป็นที่จับตาอย่างยิ่งสำหรับคอการเมืองกับปฏิบัติการครั้งสุดท้ายของม็อบอำมาตย์ที่พยายามออกแรงกดดันทุกฝ่ายให้ปฏิบัติตามที่ตัวเองประสงค์เพื่อให้เกิดนายกรัฐมนตรีเถื่อนตามมาตราเจ็ดแถมคิดถอยหลังหวังให้เกิดรัฐประหารซ้ำรอย สิบเก้า กันยา สองห้าสี่เก้า ผู้รักประชาธิปไตยอย่างคนเสื้อแดงจึงทนไม่ไหวนัดระดมพลครั้งใหญ่ทั้งแผ่นดินขับเคลื่อนพลังประชาชนคนทั้งชาติเพื่อการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดหมายการมีประชาธิปไตยที่แท้จริง จึงไม่แปลกที่จะเห็นการเดินทางมาร่วมชุมนุมปราบกบฏของคนเสื้อแดงและคนสีเสื้ออื่นที่ไม่เอาด้วยกับระบอบอำมาตย์ที่ถนนอักษะอย่างคึกคักตลอดช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาจนกระทั่งณเวลานี้ จตุพรพรหมพันธ์แม่ทัพใหญ่คนเสื้อแดงยังคงย้ำถึงความสำคัญในการระดมพลครั้งนี้ การตรึงกำลังมวลมหาประชาธิปไตยช่วง สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤษภาคมนี้ เพราะไม่ไว้วางใจในสถานการณ์ที่อาจพลิกผันจากอำนาจนอกระบบที่เฝ้ารอจังหวะเวลาออกมาแสดงความชั่วร้ายกัดกินบ้านเมืองอีกรอบโดยมีม็อบนกหวีดเป็นผู้จุดเชื้อชั่วร้าย
ผมรู้แล้วว่า สำหรับสุเทพเทือกสุบรรณ จบแล้วแน่นอนครับ อาจจะดิ้นเงือกสุดท้ายในสามวันนี้ ก็เป็นการดิ้นเฮือกสุดท้ายจริงๆแม้คุณจะเดินต้องการจะเดินต่อแต่คุณไปไหนไม่ได้แล้วสุเทพเทือกสุบรรณ สิ่งที่เราห่วงใยต่อไปนี้ คืออำนาจนอกระบบ ที่เขาแบ่งบทกัน ตอนแรกให้สุเทพอยู่แถวหน้า ไปเลือกเอาภาษาของพรรคคอมมิวนิสต์มาทั้งนั้น ปฏิวัติประชาชนสภาประชาชน มวลมหาประชาชนนกหวีดปฏิวัติ
ด้านนายณัฐวุฒิใสเกลือเสนาธิการคนเสื้อแดงเห็นพ้องกับแม่ทัพใหญ่อย่างนายจตุพรว่ากลเกมขณะนี้คนเสื้อแดงต้องจับตาไปที่อำนาจนอกระบบที่อาจเข้ามาแทรกแซงทำรัฐประหารโดยอาศัยสถานการณ์ความรุนแรงที่นายสุเทพเป็นผู้หยิบยื่นให้ ซึ่งขณะนี้ถือเป็นหนทางสุดท้ายที่นายสุเทพจะหยิบขึ้นมาเคลื่อนไหวหลังขบวนการต้มตุ๋นระหว่างนายสุเทพกับสมาชิกวุฒิสภาลากตั้งมาถึงจุดแตกหัก หลอกต้มกันเองโดยมีคลิปคำพูดที่ยืนยันทฤษฎีสมคบคิดก่อนที่จะมีการทรยศกันเองระหว่างนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยกับนายสุเทพ
ความมันก็แตกครับความลับไม่มีในโลก มันไม่แตกที่ประเทศไทยมันก็ไปแตกที่ชิคาโกสหรัฐอเมริกาโน่น
แล้วนะคะเดี๋ยวต้องเอ่ยก่อนว่า คุณสุรชัยเป็นสวสรรหา นะครับซึ่งเรียกว่าถ้าหากจะพูดถึงการเลือกข้างคุณสุรชัยก็อยู่ข้างเราอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับ
สองแม่ทัพใหญ่ของคนเสื้อแดงจึงขอให้มวลชนผู้รักประชาธิปไตยอย่าวิตกกังวลกับกระแสข่าวที่ฝ่ายตรงข้ามปล่อยออกมาขณะนี้ โดยเฉพาะกระแสข่าวการสร้างความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่รอบการชุมนุมถนนอักษะ ซึ่งเป็นอุบายชั่วเพื่อสกัดคนเสื้อแดงไม่ให้เข้าร่วมการระดมพลครั้งใหญ่ ซึ่งไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ยืนยันได้ว่าการชุมนุมในครั้งนี้มีการดูแลรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดเต็มร้อย คนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยจึงมั่นใจได้ว่าการเข้าร่วมระดมพลครั้งนี้ไม่มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวางขบวนการประชาธิปไตยได้ การระดมพลณที่ตั้งที่อักษะเพียงรอเสียงสัญญาณการยกระดับการชุมนุมเคลื่อนพลข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา หากเกิดนายกรัฐมนตรีเถื่อนหรือการรัฐประหารขึ้น จุดยืนนี้ ชัดเจน ทีมข่าว DNN รายงาน